ยอดขายรถยนต์ในเดือนพฤษภาคม ถือว่าเป็นเดือนที่ยังได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ โดยในกลุ่มปิกอัพจะมียอดขายทั้งหมด สองหมื่นห้าร้อยหกสิบเจ็ด คัน เทียบยอดขายช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ถือว่าลดลง สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยแต่ละค่ายจะมียอดขายดังนี้ ยอดขายกระบะเดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ อันดับหนึ่งได้แก่ Isuzu D-Max แปดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คัน แชร์ส่วนแบ่งในตลาด สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง Toyota Revo เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบ คัน แชร์ส่วนแบ่งในตลาด สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสามได้แก่ Mitsubishi Triton หนึ่งพันสี่ร้อยสาม คัน ส่วนแบ่งในตลาด หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่คือ Ford Ranger หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า คัน ส่วนแบ่งในตลาด ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับห้า Nissan Navara แปดร้อยสามสิบเจ็ด คัน ส่วนแบ่งในตลาด สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับหก เอ็ม จี Extender สองร้อยสี่สิบ คัน แชร์ส่วนแบ่งในตลาด หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับเจ็ด Chevrolet Colorado หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คัน แชร์ส่วนแบ่งในตลาด ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับแปด Mazda บี ที ห้าสิบ Pro จำนวน สี่สิบสอง คัน ส่วนแบ่งในตลาด ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ และอันดับเก้า Tata Xenon จำนวน สี่ คัน มีส่วนแบ่ง ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์